สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกเลยนะคะพี่ขาองค์แรกก็จะประเดิมเป็นสร้อยนะคะพี่ จะเป็นสร้อยค่ะพี่ขาจะเป็นสร้อยปิดตาหลวงพ่อ หลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่นะคะเป็นเม็ดประคำนะคะพี่เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะหนูขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะเม็ดประคำดำๆเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะ เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นสร้อยหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่นะคะด้านในจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาด้านนอกก็จะเป็นเม็ดเม็ดตุ้มๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ แล้วก็เป็นตะกรุดเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมอย่างนี้นะคะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 18อันนะคะพี่18ดอกได้นะคะพี่18ดอกได้นะคะพี่ขาแล้วก็จะมีตุ้มๆอย่างนี้นะคะพี่ จะว่าไอ้แทนที่ไป บอกแม่หน่อยว่าแม่อัดคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวให้แม่โทรกลับไปคุยข้างนอก นี่นะคะพี่ เป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่เป็นสร้อยหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ขานะคะเส้นนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่ เส้นนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขานะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ อันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเสือหัวขาดหลวงพ่อไฉน เสือหนังเสือนะคะพี่เป็นหนังเสือหัวขาดหลวงพ่อไฉนนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่เสือหัวขาดของหลวงพ่อไฉนนะคะพี่หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ ภาพไม่ชัดพี่ๆแอดไลน์มาหาหนูได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขานะคะ เป็นหนังเสือหลวงพ่อไฉน 1,300 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็ก จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็กอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นมีดหลวงปู่ทิมจ้ะพี่เล่มนี้จะเป็นมีดหลวงปู่ทิมนะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะตามภาพเลยค่ะแม่ค้าก็ได้มาอย่างนี้แหละค่ะพี่ มีดปู่ทิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นมีดหลวงปู่ทิมค่ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนเล่มนี้เป็นงานะคะ เล่มนี้จะเป็นงาหลวงพ่อเดิมมีดปากกาความยาวจะอยู่ที่ประมาณนี้อันนี้หนูได้มาสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะหนูได้มาสภาพเดิมๆพร้อมอันนี้เลยค่ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะพี่สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะชัดไหมคะพี่ไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะเนี่ยค่ะ เล่มนี้ขอไว้ที่3,500 บาทจ้ะพี่เป็นมีดด้ามงานะคะเป็นงาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้แหละค่ะพี่ขาภาพไม่ชัดยังไงพี่แอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะแอดไลน์หาแม่ค้าขอภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่ 3,500 บาทค่ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่ 3,500 บาทค่ะพี่ขาเป็นงานะคะพี่เป็นงานะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้คือสภาพมีดด้านในนะคะพี่ตามภาพนะ ขอไว้ที่ 3,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับมีด งาหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เนี่ยค่ะหนุนได้มาทั้งห่วงอย่างนี้แหละค่ะพี่ค่ะ 3,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเต่าค่ะพี่ขาเต่านี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เต่านี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะ วัดไร่แตงทองค่ะพี่ขาเต่าหลวงปู่หลิวนะคะเต่าหลวงปู่หลิวขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงปู่หมุนค่ะนะคะ รอบอหมุน5570อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่กิ่งองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาตามภาพนะคะพี่700 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพระใสองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะนะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อพระใสค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อท่านฉุยอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เหรียญลงยาหลวงพ่อท่านฉุยนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาท700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้ หลวงอะไรวะ หลวงพ่อนุ่ม เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นถักเชือกนะคะพี่อันนี้จะเป็นถักเชือกอันนี้ขอไว้ที่700 บาทพอค่ะพี่เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มถักเชือกนะคะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มถักเชือก700 บาทปลายทาง50 บาทค่ะอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อนุ่มเหมือนกันนะคะพี่นะคะอันนี้ก็700 บาทเท่ากันเลยค่ะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ค่ะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มนะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังจะเป็น เหมือนทรงข้าวเม่าเลยทรงเหมือนเม็ดข้าวเม่าอ่ะ เนี่ยค่ะพี่ตามภาพนะคะ ขุนแผนนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขุนแผนองค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงปู่โต๊ะ หนูจะเรียกว่าล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่หรือใครจะเรียกยังไงก็แล้วแต่นะคะพี่แต่หนูเรียกอย่างนี้ค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตค่ะขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ เนี่ยค่ะ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นวัดท่าซุงค่ะพี่เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาน่าจะปี15วัดท้ายน้ำหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นครูบาวังม้าเสพนางค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ครูบาวังม้าเสพนางนี่นะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทเป็นสีผึ้งนะคะพี่จะเป็นสีผึ้งค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาครูบาวัง ม้าเสพนางจะพี่600 บาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะคะพี่ขามีรอยจานนะคะพี่ใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อโสธรนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ขาวัดบางพระนครปฐมจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ ที่ระลึกพิธี25 พ.ศ. 2536ค่ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาหลวงพ่อเปิ่นค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาเชือกถักค่ะพี่ปิดตาเชือกถักนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะ ปิดตาเชือกถักนี้นะคะหนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ปิดตาเชือกถักค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบค่ะพี่ปิดตาชีโบไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ปิดตาชีโบค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันขอไว้ที่500บาทค่ะ ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระนปกหลวงปู่ทิมนะคะขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ เหรียญพระนปกหลวงปู่ทิม500บาทค่ะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญพระนปกหลวงปู่ทิมจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นศิวลีนะคะพี่จะเป็นศิวลีขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ ศิวลีองค์นี้นะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้เป็นพระชัยวัฒน์ แต่ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรค่ะขอไว้ที่500บาทจะองค์เล็กๆอย่างนี้นะคะ หนูขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปูเอี่ยมลงยานะคะพี่ขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยานี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์ได้ค่ะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 1,200 บาทปลายทาง50บาทค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระลีลาหลวงปู่บุญค่ะพี่ขอไว้ที่600บาทค่ะ พระลีลาหลวงปู่บุญนี้นะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่เนื้อหาสวยมากเลยค่ะน่าศึกษาค่ะขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะคะขอไว้ที่500บาทค่ะพี่พระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อไปเป็นเหรียญจับขอบโบราณหลวงพ่อไปอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาหนูไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อพรหมหรือว่าหลวงพ่อทบนะคะอันนี้ขอไว้ที่700บาทเหมือนกันค่ะพี่เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ดีกว่าค่ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่ขา โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่ถ้าภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขา EP นี้หนูมีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ